อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับ ช่วยกันนะครับ Social Distancing นะครับ ก็คือสร้างระยะห่างของสังคมนะ สร้างระยะห่างของสังคมนะครับ ก็ถ้าไม่มีภารกิจอะไรเร่งด่วนก็ไม่ต้องออกไปไหนครับนะอยู่บ้านสักระยะหนึ่งนะเดี๋ยวเชื้อมันก็จะหมดไป ช่วงนี้ตื่นเช้ามาสิ่งที่เราทำกันนะ เพราะเราไม่มีอะไรจะทำนะ ก็ทำอะไรครับ สไลด์สไลด์สไลด์กันตลอดเลยใช่ไหมครับนะเปิดเฟซดู เปิดไลน์กลุ่มดูนะ อ่านข้อความสนใจก็ดูต่อไม่สนใจก็เลื่อนผ่านเลื่อนผ่านนะฮะ ปรากฏว่าใน Facebook หรือในไลน์กลุ่มก็มีเพื่อนๆนะครับ ก็ได้แชร์นะได้แชร์ข้อความดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่เป็นประโยชน์เป็นกำลังใจให้เยอะแยะมากมายเลย ขอบคุณมากเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะเราต้องเป็นกำลังใจให้กันและกันนะดีที่สุดแล้วนะช่วงนี้รักษากำลังใจซึ่งกันและกันไว้นะครับ อย่าด่าอย่าว่ากันเลย ผมมีคลิปดีๆนะคลิปต่างๆเนี่ยมันดีหมดแล้วฮะแต่ผมมีคลิปหนึ่งนะดีมากๆเลย มันเป็นประโยชน์กับพวกเราในขณะนี้มากๆนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เราเครียดนะเราเครียดเราวิตกเรากังวลหลายเรื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่ามันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จริงๆนะในเรื่องของ covid-19 นะมันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จริงๆนะผมติดตาม Facebook ของพี่ทอมเครือโสพลนะครับ พี่ทอมเครือโสพลเป็นนักธุรกิจใหญ่ของเมืองไทยท่านหนึ่งนะที่ท่านมี connection นะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็หนึ่งใน connection นั้นก็คือคุณหมอฮะคุณหมอ คุณหมอชื่อดรเอริกเฟชแมนนะครับดรเอริกเฟชแมนก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของไวรัสนะครับ เป็นที่ปรึกษาของประธานาธิบดีสหรัฐบิลคลินตันนะครับบิลคลินตันได้เคยส่งดรเอริกเฟชแมนไปดูแลเรื่องการรักษาผู้ป่วยที่เซาท์แอฟริกานะครับในสมัยที่ตอนนั้นเรื่องอีโบลากำลังระบาดนะครับ ก็ท่านก็มีประสบการณ์ตรงจากเรื่องไวรัสนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของไวรัส เอช ไอ วี ซาร์ เมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พอมาถึงช่วงโคโรนาไวรัสก็มีโอกาสได้มาพูดคุยกับพี่ทอม พี่ทอมก็เลยอยากจะเอาตรงนี้มาแบ่งปันให้กับพวกเราได้รับฟังกัน ผมได้ดูหลายรอบแล้วผมประทับใจ ผมบอกเออเนี่ยใช่เลยนะครับ พี่ทอมจะสัมภาษณ์คุณเอริกเฟชแมนอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันดีกว่านะครับ
ตั้นนะครับ ช่วงที่อีโบลานะครับ โรคที่ระบาดแล้วร้ายแรงที่สุดเนี่ย ได้เกิดขึ้นที่แอฟริกา เพื่อนผมคนนี้ชื่อว่าดรเอริกเฟลชแมนนะครับ เป็น expert ทางโรคระบาดเลย เขาเป็นคนที่นะครับ สหประชาชาติบิลคลินตันนะครับสถานอะไรนะกระทรวงต่างประเทศของอเมริกาได้ส่งไปที่แอฟริกา สิบประเทศเลย
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
นะครับ แล้วก็ไปดูที่นั่นเลย แล้วสุดท้ายเนี่ยเอริกเนี่ยได้เกียรตินะครับ มาเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เลยนะเขาเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเลยนะครับ ของประธานาธิบดีบิลคลินตันนะ ตอนนั้นที่โรค เอช ไอ วี เอดส์กำลัง ระเบิดนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับบิลคลินตันก็เลยส่ง เอริกเนี่ยไปดูแลแอฟริกา สิบสอง ประเทศ
ครับ
แล้วก็มีอีโบลาด้วยใช่ไหม
ผมทำงานกับอีโบลากับอินฟลูเอนซ่ากับเดงกีกับกับ เอช วัน เอ็น วัน กับ SARS กับ infections
โอเค แปลว่า
too many ครับ
ดรเอริกนี่ ได้ทุกโรคหมดเลยนะครับ
ครับ
Eric, you can do it in English. I'll try I'll help you translate too, okay? Eric ฟันธงหน่อยสิ โคโรนาไวรัสเนี่ย อันตรายเท่ากับอีโบลา เอช ไอ วี เอดส์ เดงกีอะไรพวกนี้ อันตรายเท่ากันไหมหรืออันตรายน้อยกว่า ฟันธงเลยดิ
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกัน
Not not the same.
Not the same, not the same at all.
Is it as dangerous?
It is as dangerous to a certain group of people, a small group of people, that is, older people, people who are, say, sixty-five and above, sixty and above. I'm sixty also, but I'm, but I'm healthy.
Wow.
People who are sixty and above, people who have immune problems or chronic diseases, out of control diabetes, lung problems. For the rest of the population, กว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบกว่า it's a mild illness and a flu.
เอาอีกทีนะครับ ผมถามเลยนะ ให้เอริกฟันธงนะ โคโรนาไวรัสเนี่ยอันตรายแค่ไหน อันตรายเท่ากับอีโบลา อันตรายเท่ากับ เอช ไอ วี ไหมดรเอริกตอบชัดเจนนะครับ สำหรับบางกลุ่มใช่ อันตรายอย่างนั้นจริง แต่ต้องเป็นคนที่อายุมากกว่า หกสิบ แล้วนะครับ หรือมีโรคเรื้อรัง อาทิเบาหวานใช่ไหมครับ อาทิโรคปอดนะครับ ถ้าสำหรับคนพวกนั้นอ่ะ อันตรายจริง งั้นถ้า หกสิบ ขึ้นเนี่ยอันตรายจริง
ครับ
แต่เขาบอกว่าสำหรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของประชาชน แปด สิบเปอร์เซ็นต์
eight percent are mild.
mild ไม่อันตรายเลย นะครับ
And many more cases are asymptomatic, completely asymptomatic.
But what does that mean?
Well, that means people have, uh, a lot of people have corona and they never knew that they have it. They'll have one day of sniffles, one day.
เป็นไปได้นะครับว่าโคโรนาเนี่ยสำหรับหลายคนเลยนะครับ อาจจะมีเชื้อโคโรนาติดอยู่ในตัวก็ได้ แต่จะไม่รู้สึกเลยว่ามีโคโรนาอยู่ในตัวนะครับสำหรับคนที่ไม่อยู่ในภาวะอันตรายอายุ หกสิบ ขึ้นไปนะ โอเค now that's the first question ผมถามนะโคโรนาอันตรายเท่ากับโรคพวกนั้นหรือเปล่า เขาบอกว่าในบางกลุ่มใช่ แต่ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ติดเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยว่า ติดโคโรนา Eric, so How does somebody die from corona? ผมถามนะครับว่าแล้วคนตายจากโคโรนาได้ยังไง
Well, the people who die from corona are generally people who don't have the immune function to fight off corona. And that is usually older people. Now, one of the reasons they're saying that so many people in Italy have died is because Italy has a massive older population, and this older population is being infected. They also don't have a very good medical care. I mean, the, the Thai medical system, I think, is far more advanced than the Italian system.
จากที่ปรึกษาประธานาธิบดีบิลคลินตันเลยนะครับ ผมถามไปเมื่อกี้ว่าคนตายยังไงจากโคโรนานะบอกก็อย่างที่บอกนะครับ ส่วนมากก็ต้องเป็นคนที่แก่นะครับเพราะคนที่ตายที่อิตาลีเยอะวันนี้ก็เพราะอิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชาชนที่อายุมากกว่า หกสิบ เนี่ยเยอะมาก อันนี้ก็จริงนะ จะเป็นญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยประชาชนที่อายุมากเนี่ยมันสูงงั้นคนพวกนี้ก็เลยเสียชีวิตนะครับ แต่สำหรับคนธรรมดาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไม่อันตราย แล้วก็ชมอีกอย่างนึงเขาบอกถ้าเทียบกับอิตาลีนะเขาบอกกระทรวงสาธารณสุขของเรา การแพทย์ของเราดีกว่า เยอะมาก But my question is, tell me what it does. So I now get corona. What does it do? Eat my lungs? What does it do?
Well, it's interesting if you think about it. Now, corona gets in through the nose, through the mouth,
Okay.
right? Either you touch something and touch your face, or then once it gets into the into the airways, then it travels down, it goes into the lungs, and it can cause massive inflammation in the lungs in people who have poor immune systems. If people have good immune systems, it doesn't cause that much inflammation in the lungs. And that's the difference between who's living, who's dying, and who's having symptoms.
เขาก็บอกว่าโคโรนาเนี่ยนะครับ มันจะเข้าไปทางจมูกนะครับ ทางปากนะครับ หรือแตะบนพื้นอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ พอมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะลงไปในปอดเรา ถ้าคนที่ปอดแข็งแรงอย่างกับอย่างที่บอกนะ คนที่อายุต่ำกว่า หกสิบเนี่ยนะเขาบอกมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เพราะปอดเรามันจะดูแลโรคนี้ได้ดี แต่สำหรับคนที่ปอดไม่ดีหรือแก่เนี่ย มันก็จะเข้าไปฝังไว้ในปอดเรา ปอดเรานะครับ แล้วก็ทำให้ปอดเราอักเสบ ไอการอักเสบเนี่ยนะคือทำให้ตาย ผมจะถามคำถามนี้นะว่า แล้วตายทรมานไหม Is it a painful death, Corona?
Well, for the people who it gets in the lungs, yes, it's very, very painful because they basically can't breathe, need to be on a ventilator until the virus moves along and, and either goes away, or if we come up with certain medicines, which are being looked at now, that can cure it and get rid of the virus so the lungs can then recover.
เขาบอกว่าสำหรับคนที่เป็นนะครับแล้วก็ติดนะ แล้วปอดไม่แข็งแรงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการทรมานมาก เป็นการทรมานมาก เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยหายใจไม่ออกเลยนะครับ ถึงต้องใช้ไอออกซิเจนเนี่ยมาช่วยนะครับ จนกว่าไวรัสเนี่ยจะออกไปจากร่างกายแล้วหรือเปล่า งั้นผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าส่วนมากคนที่ตายเนี่ยก็เพราะไม่มีเครื่องมาช่วยเราหายใจอะนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ เพราะผมไม่แน่ใจว่าเครื่องนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีเท่าไหร่ Eric ผมจะถามนะ แล้วไม่ติดทำยังไง How do I not get coronavirus?
Oh, very good question. <clears throat> Well, the way to,
ภาษาไทยด้วยภาษาไทยได้ไหม
the way, <laughs> the way to not get coronavirus is to not be around coronavirus. Now, I agree with these shutdowns that are going on over the world, because if you can limit the spread, the virus will die out. The faster you limit the spread, the faster the virus will die out. When I was working with Ebola, the idea was isolate, spread, let the virus die out. And that's really the only way to, quote, get rid of it.
เขาบอกนะครับว่าเขาเห็นด้วยนะครับกับนโยบายของหลายประเทศที่ปิดประเทศเลย เพราะบอกมีวิธีเดียวเลยที่จะให้โคโรนาหายไป ก็คือให้มันไม่ติดต่อไปกับอีกคนหนึ่งงั้นวิธีดีสุดคืออย่าให้คนเนี่ยใกล้ชิดกันแบบ we're very close right now, it's <laughs> trouble, man นะครับเขาบอกว่าเหมือนกับอีโบลาตอนที่เขาไปอยู่แอฟริกาเนี่ยเขาต้องปิดเมืองปิดประเทศปิดจังหวัดกันเลย เพื่อให้อีโบลาเนี่ยไม่ไม่ไม่ขยายออกไปแล้วงั้นก็ฝากรัฐบาลไทยนะครับ ฟังจากด็อกเตอร์ที่เขาเคยดูแลอีโบลามาแล้วนะ ต้องปิดอย่างชัดเจนเลย right? You have to really just shut everything down, right?
You have to shut everything down, but equally as important, because nothing's a perfect system, you must keep your immune system as functional and as good as possible.
อ่า
And there's a number of ways to do this. Number one, นอนหลับดี
เขาลองใส่เขาบอกนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ นอกจากว่าจะปิดประเทศหรือคุณไม่เจอคนแล้วเนี่ย การดูแลตัวเองก็สำคัญมากนะ เพื่อจะสร้างไอ้ความภูมิภูมิภูมิต้านใช่ไหมภูมิต้านใช่ไหมน้องภูมิต้านเนี่ยให้ตัวนะครับ เขาจะแนะนำวิธีที่จะสร้างความภูมิต้านให้คุณมากขึ้นนะกับโคโรนาไวรัสนะ Alright, buddy, how do I get healthier for coronavirus?
All right. The way to stay healthy for coronavirus, number one, นอนหลับดี เจ็ดชั่วโมงครับ
อ้าว
seven hours of sleep.
หนึ่งถ้าไม่อยากติดโคโรนาให้ร่างกายเราแข็งแรงในการนอนหลับดี นอนหลับสำคัญมากร่างกายเราจะได้ซ่อมแซมตัวเอง นอนหลับดีหนึ่ง
Number two, easy on the alcohol.
อย่าดื่มเหล้า Why? That's bad. I don't like that. I thought alcohol was good for corona.
Alcohol is not good for corona. <laughs> Okay. Number three,
Why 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 stay off alcohol?
alcohol tends to suppress the immune system.
อ่า
It hurts the liver. The liver is re- responsible for a great deal of your immune, immune response. If your liver is healthy, your immune system is also healthy.
เขาบอกว่าต้องงดกินเหล้าครับ เพราะว่าเวลาเรากินเหล้าเนี่ยมันไปกระทบกับตับเรา และตับเราเนี่ยเป็นที่ที่ผลิตนะครับ ความอะไรภูมิภูมิฐานใช่ไหมภูมิอะไรเนี่ยเดี๋ยวภาษาไทยช่วย fix ผมมาหน่อยนะ งั้นต้องเลิกกินเหล้าเลยนะครับ อย่ากินเหล้าเพราะทำให้เรายิ่งอ่อนแอ Third.
Third, since I'm a regenerative medicine anti-aging doctor, keeping very high amounts of vitamins to keep your immune system functioning as strong as possible. Now, the ways to do this are to take vitamin B, vitamin C, zinc, vitamin D. And what I do personally and do personally for my patients is I V vitamin infusions with a lot of vitamin C, a lot of antioxidants.
และนี่คือสิ่งที่คุณทอมเครือโสพล นะได้พูดคุยกับทางดรเอริกเฟชแมนนะครับว่า มันมีวิธีการรักษาหรือว่ามันมีวิธีการทำให้โคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับมันออกไปจากตัวเราได้อย่างไงนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับดรเอริกบอกว่าเราต้องนอนให้เพียงพอก็คือพักผ่อนนะพักผ่อนให้เพียงพอ นะสองนะครับขออนุญาตนะฮะ เอ่อมันค่อนข้างรัดมากเลยนะอาจารย์ก็จะพูดไม่ค่อยถนัด นะ เอาใหม่หนึ่ง นอนหลับให้เพียงพอสอง นะ งดดื่มแอลกอฮอล์นะงดดื่มเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะ ถ้าสูบบุหรี่มันก็ไปทำลายปอดนะครับก็ทำให้ปอดอักเสบได้นะเพราะฉะนั้นการติดเชื้อก็จะง่ายด้วย นะส่วนงดดื่มเหล้าก็คือจะไปทำลายตับนะครับจะไปทำให้ตับ ไม่สามารถผลิต ภูมิคุ้มกันนะมาต้านทานโรคได้นะครับ สามครับ ให้รับประทาน supplement supplement ก็คืออาหารเสริมครับแปลเลย supplement แปลว่าอาหารเสริม อาหารเสริมก็คือพวกกลุ่มวิตามิน กลุ่มที่เป็นกลุ่ม รักษาป้องกันนะป้องกันเชื้อไวรัสได้หรือสามารถเสริมภูมิต้านทานโรคได้นะครับทำให้เซลล์แข็งแรงประมาณนั้นประมาณนั้น ก็คือมีวิตามิน B หรือ B complex B รวมได้หมดนะฮะวิตามิน C นะวิตามิน C นะครับแล้วก็วิตามิน D นะครับนะพวกซิงค์นะได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้จะทำให้เรามีภูมิต้านทานโรคสูงขึ้นทำให้ภูมิคุ้มกันในโรคเราแข็งภูมิคุ้มกันโรคในตัวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะเพราะฉะนั้นเวลามีไวรัสนะมีเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเรานะครับ ภูมิคุ้มกันเราจะได้ทำงานได้เต็มที่และมีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้น ง่ายมากเลยนะครับง่ายมากเลยแล้วก็อ้อมีอยู่คลิปที่ผ่านมาของพี่ทอมนะครับ พี่ทอมก็จะบอกว่าดรเอริกที่คุยกันก่อนหน้านี้นะครับท่านก็แนะนำว่า ให้งดน้ำตาลให้หลีกเลี่ยงการกินน้ำตาลนะครับเพราะน้ำตาลพอเชื้อมันเข้าไปอยู่ในร่างกายเราเนี่ยเมื่อเราบริโภคน้ำตาลเข้าไปกลายเป็นว่ามันชอบน้ำตาลมากนะครับมันชอบน้ำตาลมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นน้ำตาลก็เป็นอาหารอันโอชะของไวรัสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงน้ำตาลนะครับหลีกเลี่ยงน้ำตาลซะแล้วดีนะที่อาจารย์หยุดกินน้ำตาลมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะว่าช่วงนั้นก็คืองดแป้งนะครับเพราะอาจารย์ทราบว่ากระบวนการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลอันนี้ก็เลวร้ายมากก็เลยงดแป้งงดน้ำตาลซะนะก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่มันชอบมากก็คือความเครียดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยู่บนความเครียดนะเวลาเชื้อมันเข้ามาในร่างกายแล้วเนี่ยนะเซลล์เราก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่นะเซลล์ที่เป็นภูมิคุ้มกันทำงานได้ไม่เต็มที่ไม่สามารถปกป้องเซลล์อื่นๆได้เนี่ยนะครับเชื้อโรคมันก็จะเข้ามาทำร้ายเราได้นะเพราะฉะนั้นอย่าเครียดนะงดเครียดงดน้ำตาลนะแล้วก็ นอนให้พอพักพักผ่อนให้เต็มที่ออกกำลังกายนะครับ งดการดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะแล้วก็เวลาทานก็คือทาน supplement ด้วยนะครับทานอาหารเสริมที่เป็นประโยชน์อาหารเสริมที่ดีที่สุดนะครับ ใครมีอะไรอยากแนะนำแนะนำเข้ามานะครับอาจารย์พร้อมที่จะนำข้อมูลดีๆของทุกท่าน ที่เป็นประโยชน์นะมาสื่อสารผ่านนะ channel ของอาจารย์โจนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในเทปหน้านะครับ เทปหน้าจะเป็นเรื่องของอะไรนะ ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องของอะไรแล้วอาจารย์จะมีโอกาสได้ เชิญนะท่านใดมาเป็น guest speaker นะครับหรือเป็นแขกรับเชิญในรายการของอาจารย์นะติดตามรับชมต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ